นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพานวินาศสันติ นะกาโร กุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธจะทเวเนเต ทากาโร เสสกยมุนี โคตโมยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทิเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธัมมบูชามหาปัญโญ สังฆบูชามหาโภควโห อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันพุธ วันพุธวันที่ 7 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 นะครับผม วันพุธวันนี้ก็โดยเหตุที่ว่าญาติธรรมบางท่านนั้น ก็ได้เปรยๆ กันขึ้นมาว่า ใกล้จะสิ้นปีเก่า ขึ้นปีใหม่แล้ว ควรจะหาวัตถุมงคลทิพย์อะไรหนอที่จะได้เป็นเครื่องอยู่ของใจ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตใหม่ ปีใหม่ เริ่มต้นชีวิตปีใหม่ ปี 2566 นั่นเอง เพราะว่าการเวลาผ่านมาตั้ง 3 ปีกว่า ก็โดยเหตุว่าโรคภัยไข้เจ็บ โรคราคาถูก โรคระบาด 2 บาท คือโรคโควิด-19 นี่แหละครับผม ได้ระบาดสาดกระจายออกมา ทำให้เรียกว่าชีวิตของเราท่านๆ แล้วก็ทั้งในประเทศต่างประเทศก็ได้รับผลกระทบกันมา 3 ปีกว่า ปีหน้า 2566 ก็อาจจะมีอนาคตสดใสขึ้น สดชื่นขึ้น ก็ได้เปรยว่าจะหาวัตถุมงคลทิพย์สิ่งใดหนอเสริมดวงชะตา ต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับผม ก็โดยเหตุนี้ ทางแอดมินนี้จึงต้องขออนุญาตนำเรียนนำเสนอวัตถุมงคลทิพย์ที่คิดว่าอาจจะเป็นวัตถุมงคลที่เหมาะสม หรือว่าเป็นไกด์ไลน์เป็นตัวอย่างเนี่ยแหละครับผม นั่นก็คือปีใหม่แล้วที่ใกล้จะถึงมานี้ ก็ขออนุญาตกราบเรียนแนะนำว่าคนควรจะหาวัตถุมงคลทิพย์ที่ เป็นสิริเป็นมงคลแก่สายตาสายใจ จะนำความร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองให้แก่ชีวิต ให้แก่เคหสถานบ้านเรือนร้านค้าที่พักอาศัย เรียกว่าเป็นเครื่องอยู่ของใจอันประเสริฐนั่นเองนั่นก็คือ รูปภาพบูชา หลวงพ่อพระพุทธโสธร แห่งวัดโสธรเมืองฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับผม เพราะว่า เรานั้น เมืองไทยนั้น เรียกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว เมืองไทยนั้นความจริงนั้นมีความร่มเย็นเป็นสุขอุดมสมบูรณ์พูนสุขจะได้รับผลกระทบเหมือนกับชาวโลกเขาบ้าง ก็ไม่ได้มากมายหนักหนาสาหัสสกันปานใดนะครับผมเพราะว่า เราอุดมสมบูรณ์พูนสุขไปด้วยข้าวปลาอาหารก็ดีสยามเมืองยิ้มก็ดีนอกจากนั้นเรายังมีหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์นะครับผม อยู่ตามวัดวาอารามต่างๆทุกมุมเมืองของเมืองไทยเรา แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเรายังมีของดีของพิเศษนั่นก็คือ พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับผมคู่บ้านคู่เมืองคู่แผ่นดินไทยแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองมานานแสนนาน บารมี ธรรมบารมี ของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์บารมีรัศมีของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ก็จะแผ่กระจายไป ทุกทั่วสารทิศทำให้ พี่น้องชาวไทยชาวพุทธศรัทธาญาติโยม ได้รับความร่มเย็นเป็นสุข นะครับผม เรียกว่าโดยทั่วหน้ากันทั้งแผ่นดินก็ว่าได้นะครับผมเพราะฉะนั้น ขออนุญาตนำเรียนนำเสนอว่า ปีใหม่ 2566 เราอาจจะ หา แผ่นภาพบูชาหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์หรือว่าพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เรา หาได้โดยสะดวกแล้วก็ ที่เราศรัทธานั้น นำมาสักการะบูชาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ปีใหม่ 2566 ก็ได้นะครับผมแต่ที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้จะขออนุญาตกราบเรียนแนะนำว่า ภาพบูชาองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรเมืองแปดริ้วนั้น ก็เรียกว่าเป็นของดีของวิเศษของสูง เป็นสิ่งมงคลชั้นสูงที่เหมาะสม ด้วยประการหนึ่ง ก็โดยเหตุที่ว่า ถ้าตามประวัติหลวงพ่อโสธรนั้น ท่านได้แสดงอภินิหารแต่ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเมื่อสมัยนับร้อยปีผ่านมาแล้วนั่นก็คือว่า ล่องลอยน้ำนะครับผม มาถึง หน้าวัดโสธรปัจจุบันนี้นั่นเอง องค์ท่านนั้นได้ประดิษฐาน อยู่ที่วัดโสธรเมืองฉะเชิงเทรา แล้วก็ได้เป็น ศูนย์รวมจิตใจ แก่พี่น้องชาวแปดริ้วพี่น้องชาวไทยพุทธ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศตราบเท่าทุกวันนี้นั่นเองนะครับผม เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ตราบเท่าทุกวันนี้นะครับผมอภินิหารหลวงพ่อโสธรนั้นเรียกว่ากล่าวกันไม่จบนะครับผม พุทธคุณขององค์หลวงพ่อนั้นครอบจักรวาลนะครับผม แม้กระทั่งบทพระคาถาที่บูชาองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร ก็เป็นบทพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ ก็หมายความว่าเป็นพระนามย่อของพระพุทธเจ้าถึงห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้ด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเพียงแต่บทพระคาถาบูชาองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร ก็เกิดความศักดิ์สิทธิ์นะครับผม เพราะฉะนั้น รูปภาพบูชาหลวงพ่อพระพุทธโสธรที่แอดมินนำมา กราบเรียนแนะนำ ในห่วงช่วงเวลานี้ก็คิดว่าน่าจะเหมาะสมสำหรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2566 แก่ตนเองครอบครัวบุคคลที่เรารักเคสถานบ้านเรือนร้านค้าที่พักอาศัยจะได้จำเริญรุ่งเรือง จะได้สว่างไสว ชีวิตใหม่ เรียกว่าชีวิตเปิดดวงชะตาเปิด ธนาคารที่เปิดต้อนรับปีใหม่กันนั่นเองนะครับผม สำหรับภาพบูชาองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร ที่ทุกๆท่านกำลังได้ทัศนาในขณะนี้เรียกว่าเป็นภาพที่สวยสดงดงามเป็นภาพสามมิติซึ่งเราจะหาดูได้ยากนั่นเองนะครับผม ภาพหลวงพ่อพระพุทธโสธรสามมิติ ถ้าเรา ประดิษฐานในบ้านเรือนของเรานั้น เมื่อถูกต้องกับแสงไฟ ก็จะบังเกิดรัศมี พุ่งกระจายรอบพระวรกายองค์หลวงพ่อโสธร สวยสดงดงามนะครับผม เรียกว่า ตรึงตาตรึงใจนั่นเอง สำหรับ ภาพบูชาองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรนั้น ที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ พื้นของภาพนั้นจะเป็นกระดาษ แข็ง สีขาว ใสสว่างนี่แหละครับผมเป็นสีแสดงถึงความบริสุทธิ์นั่นเองนะครับผม พื้นกระดาษ เป็นสีขาว และบนพื้นกระดาษที่เป็นรองพื้นรูปภาพหลวงพ่อโสธรนั้น จะมีพุทธสุภาษิต ธรรมจารี สุขัง เสติ ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่า ผู้ประพฤติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุขนั่นเอง เรียกว่าเป็น ธรรมะสติเตือนจิตเตือนใจของเรานะครับผม พอเราได้ เห็นคำว่าธรรมจารีสุขังเสติผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข เราจะได้ สำรวมกายวาจาใจ เพื่อให้บังเกิดความใสสว่างภายใน ใจใสใจสว่างกายเป็นนายกาย ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเราจะได้ดำเนินชีวิต อย่างมีจุดหมายปลายทาง แล้วก็มีความสุขสำเร็จโดยสะดวกง่ายได้ราบรื่น นั่นเองนะครับผม สำหรับมุมบนด้านขวามือของเราแล้วก็มุมซ้ายล่างซ้ายมือของเราจะเป็นลวดลายไทยลงทอง เราเห็นว่า ท่ามกลางพื้นกระดาษแข็งสีขาวนี้ นอกจากมีพุทธสุภาษิตตัวหนังสือสีทองแล้ว ยังมีลวดลายไทยลงทอง เรียกว่า เห็นแล้ว มีคุณค่ามากนะครับผม บนพื้นภาพกระดาษสีขาว ก็จะเป็นภาพองค์ หลวงพ่อพระพุทธโสธรนั่นเองนะครับผม เป็นภาพขององค์หลวงพ่อโสธรโดยเฉพาะ ผนึก ติด ประดิษฐานบนแผ่นกระดาษที่กระดาษแข็งสีขาวที่รองรับนี่แหละครับผม จะมี เส้น กำกับ สีทอง รอบทั้งภาพนี้นั่นเอง นะครับผม ทำให้ เราจะเห็นขอบเห็นสันเห็นแนว จุดโฟกัสจุดสำคัญรูปภาพ สามมิติหลวงพ่อโสธรอย่างชัดเจนเด่นเป็นสง่าเหมือนกับลอยออกมาจาก อากาศนั่นเองนะครับผม แล้วก็ทุกท่านก็จะเห็นว่า ภาพสามมิติองค์หลวงพ่อโสธรนั้น เมื่อถูกต้องกับแสงไฟนะครับผม จะเห็นพระรัศมีนั้น รอบพระเศียรนี่แหละครับผม มีพระรัศมีรอบพระเศียรและพระวรกายด้วยนั่นเอง องค์ของท่านนั้น สุปรังดุจทองคำนั่นเองนะครับผม แล้วพระพักตร์หรือว่าใบหน้าขององค์หลวงพ่อนั้น เป็นพระพักตร์หรือว่าเป็นใบหน้าดั้งเดิมนะครับผม เราเห็นพระพักตร์องค์หลวงพ่อโสธร ดั้งเดิม เห็นแล้วจะบังเกิดความสุขใจ พระพักตร์ของพระองค์นั้น เปี่ยมไปด้วยเมตตาต่อลูกหลานศรัทธาญาติโยมเวไนยสัตว์ทั้งหลายนั่นเอง พระกันนั้นจะหลดบ่านั่นเองนะครับผม นอกจากพระพักตร์ที่เปลี่ยนไปด้วยเมตตาธรรม ต่อ ลูกหลานศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย พระกันที่ยาวจะหลดบ่า เส้นพระศอก็สวยสดงดงามนะครับผม องค์พระองค์ท่านนั้น เรียกว่าเพิงผาย นะครับผม ดูแล้ว เกิดความเลื่อมใสศรัทธาเป็นสิริมงคลแก่สายตาสายใจของเรายิ่งนักนั่นเอง การทอดแขน ของพระองค์นั้น หักศอก นะครับผมแล้วก็หักข้อมือทั้งซ้ายและขวา หักศอกแขนข้อมือ ประสานกันไว้บนที่ รึตักหรือว่าพระเพลาเรียกว่าสมาธิราบนั่นเอง อ่อนช้อยสวยสดงดงามละครับผม เส้นจีวร ซึ่งบางท่านก็เรียกว่ากำไลมือหรือกำไลเท้าเนี่ยแหละครับผม เส้นจีวรของท่าน เรียกว่าดูแล้ว ทำให้เราตรึงตาตรึงใจเรียบง่ายแต่ว่าสวยสดงดงามนั่นเองนะครับผม ด้านบนเป็นพุทธสุภาษิต ธรรมจารี สุขังเสติตัวหนังสือสีทอง ด้านล่างจะเป็นคำแปลตัวหนังสือไทยสีทอง ผู้ประพฤติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุขนะครับผม เราจะได้สุขกายสุขใจนั่นเอง หลวงพ่อพุทธโสธร วัดโสธรวรารามวรวิหาร ฉะเชิงเทราเป็นตัวหนังสือสีทองละครับผม มุมซ้ายด้านล่างอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าเป็นลวดลายไทยลงทอง สวยสดงดงามนะครับผม ภาพมงคล สามมิติ ภาพบูชาหลวงพ่อโสธร จะได้ผ่านการพิธีพุทธาภิเษกในวาระสำคัญสำคัญของทางวัดอยู่เสมอละครับผม เดี๋ยวเราลองวัดดูขนาดความกว้าง ของภาพอันเป็นสิริมงคล นี้ไปพร้อมๆกันละครับผม ถ้าเราวัดความกว้างเป็นนิ้วเพราะว่าภาพนี้ จะลองดูนะครับผม ความกว้าง ของภาพ หลวงพ่อโสธร3 มิติ จากกระดาษแผ่นรอง นะครับผมเรียกว่าภาพรวมทั้งหมดกว้าง12 นิ้วนะครับผม กว้าง12 นิ้ว ความสูงของภาพจากมุมล่างสุดมาถึง บนสุดนั้น ก็ประมาณ 15.2 นิ้วนะครับผม อันนี้เป็นภาพรวมทั้งหมดของภาพบูชาหลวงพ่อโสธร3 มิตินั่นเองนะครับผม ภาพบูชา หลวงพ่อโสธร3 มิตินี้เราสามารถจะนำไปใส่กรอบสวยๆนะครับผมต้อนรับปีใหม่ จะเป็นของฝากของขวัญ สำหรับคนที่เรารักหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะครับผมเป็น สิริมงคล ยิ่งนักนั่นเอง จะได้บังเกิดความร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง นะครับผมในปีพ.ศ. 2566 เป็นต้นไปนั่นเอง กรอบสวยๆสมัยนี้ก็มีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็น ใส่กรอบประดิษฐานในกรอบไม้ โอ๊กสีดำหรือว่าไม้โอ๊กสีน้ำตาลก็สวยสดงดงาม หรือจะอาราธนาภาพบูชาสามมิติหลวงพ่อโสธร ประดิษฐานในกรอบสีทอง สุกปรัง ก็สวยสดงดงามนะครับผมสมัยใหม่นี้กรอบมีให้เลือกหลายแบบ นำเมื่อใส่กรอบเรียบร้อยแล้วอาราธนาท่านประดิษฐาน บูชาในบ้านเรือนร้านค้านะครับผมที่พักอาศัยวิมานของท่านจะได้ร่มเย็นเป็นสุขนั่นเอง หรือใส่กรอบสวยๆงามๆจะนำไปเป็นของฝากของขวัญ ญาติผู้ใหญ่คนที่เรารักคนผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ เรียกว่า ก็จะบังเกิดคุณค่าทางจิตใจอย่างประมาณไม่ได้นั่นเองนะครับผม ท่านจะสังเกตเห็นว่าเมื่อถูกต้องแสงไฟแล้วพระรัศมี นะครับผม แผ่กระจายออกมารอบพระเศียร และพระวรกายขององค์หลวงพ่อโสธรนี่แหละครับผมสวยสุดงดงามยิ่งยามค่ำคืนถ้าถูกต้องแสงไฟแล้ว ตรึงตาตรึงใจนี่แหละครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มี เมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม อิติ อิติ อิติโสทะโลนะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ ขอกราบอาราธนานิมนต์ อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีแห่งองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร ขอจงทรงพระเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเองคำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพ แห่งองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรขอจงทรงพระเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทิน ขอความมีอายุวันโนสุขังพลัง มีธนสารสมบัติ ปฏิภาณสมบัติมรรคผลนิพพานสมบัติ ขอจงพึงมีพึงเกิดแด่ทุกๆท่าน ณ บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ